ยานแม่ของเอเลี่ยนอาจส่ง อุกกาบาตเทียม มาสังเกตการมนุษย์โลก นักฟิสิกส์คนดังแห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดร่วมกับเพนตากอน เตรียมออกค้นหาเศษชิ้นส่วนอุกกาบาตที่ตกนอกชายฝั่งปาปัวนิวกินี เพราะต้องสงสัยว่าแท้จริงวัตถุดังกล่าวเป็นยานสำรวจขนาดเล็ก ซึ่งอาจจะถูกส่งมาจากยานแม่ของเอเลี่ยนเพื่อสำรวจโลกและระบบสุริยะ เพนตากอนเผยแพร่รายงานฉบับร่างที่พวกเขาร่วมกันเขียนขึ้นเรื่อง ข้อจำกัดทางกายภาพว่าด้วยปรากฏการณ์ทางอากาศซึ่งไม่สามารถระบุที่มาได้ รายงานนี้กล่าวถึงข้อสันนิษฐานของดอกเตอร์โลฟซึ่งเขาเชื่อมั่นว่าดาวเคราะห์น้อยรูปร่างประหลาดโอมูอามูอา ที่เป็นแท่งยาวคล้ายซิก้าและเดินทางมาใกล้โลกเมื่อปี สองพันสิบเก้า นั้น แท้จริงแล้วเป็นยานแม่ของเอเลี่ยนจากนอกระบบสุริยะ แต่ได้อำพรางตนเองให้มีรูปลักษณ์ภายนอกคล้ายดาวเคราะห์น้อยหรือดาวหาง ทว่ากลับไม่มีกลุ่มก๊าซห่อหุ้มเหมือนดาวหางทั่วไป ทั้งยังสามารถเร่งความเร็วขึ้นในทิศทางที่ออกห่างจากดวงอาทิตย์ ซึ่งนับว่าผิดปกติอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตาม ดอกเตอร์โลฟระบุด้วยว่าบนยานแม่เหล่านี้ในปัจจุบันอาจไม่มีร่องรอยของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาหลงเหลืออยู่ เนื่องจากไม่อาจทราบได้ว่ายานแม่และยานสำรวจขนาดเล็กถูกส่งให้ออกมาทำภารกิจสำรวจจักรวาลตั้งแต่เมื่อใด จึงมีความเป็นไปได้ว่าเผ่าพันธุ์และอารยธรรมต่างดาวที่อยู่ในกาแล็กซีอันไกลโพ้น อาจดับสูญไปจนหมดสิ้นแล้วก่อนยานเดินทางมาถึงโลกก็เป็นได้ ปรากฏการณ์ที่สนับสนุนทฤษฎีบิ๊กแบง ได้แก่ หนึ่ง การขยายตัวของเอกภพ เอ็ดวิน ฮับเบิลนักดาราศาสตร์ชาวอเมริกันค้นพบว่า กาแล็กซีเคลื่อนที่ไกลออกไปด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นตามระยะห่าง กาแล็กซีที่ยิ่งอยู่ไกลจะยิ่งเคลื่อนที่ห่างออกไปเร็วกว่ากาแล็กซีที่อยู่ใกล้ นั่นคือเอกภพกำลังขยายตัว ทำให้นักดาราศาสตร์สามารถคำนวณอายุของเอกภพได้ ข้อพิสูจน์การขยายตัวของเอกภพคือ กาแล็กซีจำนวนมากกำลังเคลื่อนที่ห่างออกไปจากกันและกัน การสังเกตจากโลกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกาแล็กซี พบว่ากาแล็กซีอื่นๆกำลังเคลื่อนห่างออกไปจากเรา และยิ่งเคลื่อนที่ห่างออกไปก็ยิ่งมีความเร็วเพิ่มขึ้น นักวิทยาศาสตร์ใช้สิ่งที่เรียกว่า ปรากฏการณ์ดอปเปลอร์ในการวัดความเร็วของดาวฤกษ์ดวงหนึ่งของกาแล็กซี โดยหลักการที่ว่าเมื่อวัตถุบนท้องฟ้าเคลื่อนที่ห่างออกไปจากเรา ถ้าแสงของมันยิ่งแดงมากขึ้นก็แสดงว่ามันยิ่งเคลื่อนที่เร็วขึ้น ในทางกลับกันถ้ามันเคลื่อนที่เข้ามาหาเราแสงของมันจะเป็นสีน้ำเงิน สอง อุณหภูมิพื้นหลังอวกาศ การค้นพบอุณหภูมิของเอกภพในปัจจุบันหรืออุณหภูมิพื้นหลัง เป็นการค้นพบโดยบังเอิญจากนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกา ขณะที่กำลังทดสอบระบบเครื่องรับสัญญาณของกล้องโทรทัศน์วิทยุ ปรากฏว่ามีสัญญาณรบกวนตลอดเวลา ซึ่งทราบภายหลังว่าเป็นสัญญาณที่เหลืออยู่ในอวกาศ เทียบได้กับพลังงานของการแผ่รังสีของวัตถุดำที่มีอุณหภูมิประมาณ สองจุดเจ็ดสาม เคลวิน ในขณะเดียวกันได้ทำนายว่า ถ้าเอกภพมีจุดกำเนิดมาจากบิ๊กแบง จะต้องพบการแผ่รังสีที่เหลือในอวกาศ จากเอกภพที่มีอุณหภูมิประมาณ หนึ่งหมื่น เคลวิน จากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปการแผ่รังสีของเอกภพจะมีความถี่ลดลง เหลือเป็นคลื่นไมโครเวฟ ซึ่งมีการส่งดาวเทียมไปสำรวจพบว่าในอวกาศ มีคลื่นไมโครเวฟกระจายตัวสม่ำเสมอในทุกทิศทางจากอวกาศ และสอดคล้องกับการแผ่รังสีของวัตถุดำที่อุณหภูมิ สองจุดเจ็ดสาม เคลวิน ดังนั้น คลื่นไมโครเวฟพื้นหลังจากอวกาศนี้ก็คือ การแผ่พลังงานที่เหลือหลังบิ๊กแบงประมาณ สามแสน ปี จึงเป็นอีกข้อหนึ่งที่สนับสนุนทฤษฎีแบงได้เป็นอย่างดี ดาวยูเรนัสได้รับฉายาว่าเป็นดาวยักษ์น้ำแข็ง เนื่องจากมีชั้นน้ำแข็งปกคลุมรอบแกนกลางซึ่งเป็นหินและเหล็ก แม้ว่าดาวยูเรนัสจะมีขนาดใหญ่กว่าโลกมาก และมีมวลมากกว่าโลกถึง สิบสี่จุดห้า เท่า แต่แรงโน้มถ่วงที่พื้นผิวของมันกลับน้อยกว่าพื้นผิวโลก โดยมีแรงโน้มถ่วงที่ประมาณ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ หากน้ำหนักบนโลกอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลกรัม น้ำหนักบนดาวยูเรนัสจะเหลือเพียง แปดสิบหก กิโลกรัมเท่านั้น ดาวยูเรนัสมีดวงจันทร์บริวารทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ดวง แต่ส่วนใหญ่เป็นดวงจันทร์ขนาดเล็ก เรียกได้ว่าหากรวมมวลของดวงจันทร์ทั้งหมดของดาวยูเรนัสเข้าด้วยกัน มวลของมันยังน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของมวลดวงจันทร์ไททัน ซึ่งเป็นดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดของดาวเนปจูน ดวงจันทร์บริวารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของดาวยูเรนัส ชื่อว่าไททาเนีย โดยเป็นดวงจันทร์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่แปดในระบบสุริยะ หากมองภาพถ่ายของดาวพฤหัสบดีจะเห็นจุดกลมๆสีแดงขนาดใหญ่ อยู่บนแถบสีที่พาดดวงดาวอยู่นั่นคือ พายุหมุนที่รุนแรงบนดาวพฤหัสบดี มันตั้งอยู่ใต้เส้นศูนย์สูตรบนดาวขนาดใหญ่ดวงนี้ โดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตร และสูงประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตร มีความเร็วประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง จุดดังกล่าวนี้ถูกพบครั้งแรกในปีคศหนึ่งหกหกห้า และได้รับการยืนยันว่าเป็นพายุหมุนที่รุนแรง จากการทำภารกิจของยานวอยาเจอร์หนึ่งในปีคศหนึ่งพันเก้ ร้อยเจ็ดสิบเก้า แม้จะมีขนาดดาวที่ใหญ่กว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ แต่ขนาดที่ใหญ่และมวลที่มากรวมถึงลักษณะมันทำให้ดาวพฤหัสบดีเคลื่อนที่ได้เร็ว มันใช้เวลาเพียง สิบ ชั่วโมงหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบด้วยความเร็ว สิบสองจุดหก กิโลเมตรต่อวินาที ดังนั้นหนึ่งวันบนดาวพฤหัสบดีจึงสั้นกว่าหนึ่งวันบนดาวเคราะห์อื่นๆ อย่างไรก็ตาม ด้วยระยะทางที่ไกลจากดวงอาทิตย์มาก ดาวพฤหัสบดีจึงใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ยาวนานถึง สิบสอง ปีหรือ สี่พันสามร้อยสามสิบสาม วันของโลก ด้วยความเร็วในการหมุนรอบตัวเองของดาวพฤหัสบดีที่เร็วกว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ทำให้แกนกลางของดาวที่อาจประกอบไปด้วยไฮโดรเจนและโลหะเหลวเคลื่อนตัวไปด้วย และสร้างสนามแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ ซึ่งรุนแรงมากกว่าโลกประมาณ สิบสี่ เท่า สนามแม่เหล็กนี้เองมีส่วนทำให้เกิดรังสีอันตรายรอบๆดาวพฤหัสบดี และเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคในการสำรวจดาวยักษ์ใหญ่ดวงนี้ โดยทั่วไปแล้วแรงโน้มถ่วงหรือแรงดึงดูดระหว่างมวลจะมากหรือน้อยขึ้นกับมวลของวัตถุ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกที่ดาวพฤหัสบดีที่มีมวลมากกว่าโลกจะมีแรงโน้มถ่วงมากกว่าประมาณ สองจุดสี่ เท่า ซึ่งหมายความว่า หากชั่งน้ำหนักบนโลกได้ หนึ่งร้อย กิโลกรัม เมื่อไปชั่งบนดาวพฤหัสบดีก็จะมีน้ำหนักเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัม การพิสูจน์การเกิดของหลุมดำ ในอดีตมีการใช้ทฤษฎีสัมพัทธภาพของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ อธิบายถึงการเกิดหลุมดำว่า หลุมดำจะเกิดขึ้นได้เมื่อมีการยุบตัวของมวลสารมีรูปทรงกลมเกลี้ยง และสมมาตร โดยดาวฤกษ์ที่กำลังยุบตัวจะกลายเป็นหลุมดำ และมวลสารของมันจะหลบซ่อนอยู่ภายในขอบฟ้าเหตุการณ์ และสร้างภาวะเอกฐานขึ้นที่จุดศูนย์กลางของหลุมดำ จากนั้นดาวฤกษ์จะถูกกลืนเข้าไปในภาวะเอกฐานจนไม่มีสสาร จะเหลือทิ้งไว้แต่เพียงเวลาและอวกาศที่บิดโค้งเท่านั้น เมื่อมีการถ่ายภาพหลุมดำได้สำเร็จ จึงเป็นเรื่องตื่นเต้นอย่างมากในวงการวิทยาศาสตร์ โดยภาพหลุมดำแรกในประวัติศาสตร์ ถ่ายจากใจกลางกาแล็กซี เอ็ม แปดสิบเจ็ด แต่ตามที่ทุกท่านทราบกันดีว่าหลุมดำนั้นมืดสนิท แล้วการถ่ายภาพของหลุมดำสามารถทำได้อย่างไร เราจะพาทุกท่านไปยังขอบของหลุมดำ เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างณที่แห่งนั้น หลุมดำที่มืดสนิท โดยทั่วไปหลุมดำเกิดจากการยุบสลายตัวลงของดวงดาว และเมื่อมวลของตัวดาวเองมีมากเกินกว่าขีดจำกัด ก็จะกลายสภาพเป็นวัตถุที่มีแรงดึงดูดโน้มถ่วงเป็นอนันต์ แม้แต่แสงซึ่งเคลื่อนที่ได้เร็วที่สุดในจักรวาลก็ยังไม่สามารถเดินทางหนีแรงดึงดูดนั้นได้ จึงไม่มีวัตถุใดในจักรวาลที่มีมวลจะสามารถหนีออกมาจากหลุมดำได้ นี่คือเหตุผลที่หลุมดำมืดสนิท เขตแดนแห่งความมืดมิดและสว่าง เขตแดนที่เกิดจากเส้นทางของแสงที่ไม่สามารถหนีออกมาจากหลุมดำได้ เรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์ พรมแดนระหว่างสองสภาวะนี้ กำหนดโดยเส้นทางเดินของแสงที่ไม่สามารถหนีแรงดึงดูดโน้มถ่วงของหลุมดำออกมายังภายนอกได้ กับเส้นทางของแสงจากภายนอก อย่างไรก็ตาม เส้นทางเดินของแสงทั้งสองจะไม่มีวันมาบรรจบกัน เพราะมิเช่นนั้น แสงจากภายนอกจะต้องตกเข้าไปในหลุมดำ ดังนั้น ในสถานการณ์ปกติแล้ว พื้นที่ขอบฟ้าเหตุการณ์จะไม่ลดลง แต่จะมีขนาดคงที่หรือเพิ่มขึ้นเสมอ การเพิ่มขึ้นของพื้นที่ขอบฟ้าเหตุการณ์ จะเกิดจากการที่มีสสารตกลงไปในหลุมดำ หรือเกิดจากการชนกันแล้วรวมตัวของหลุมดำด้วยกันเอง มนุษย์มีเพื่อนร่วมกาแล็กซีที่สื่อสารกันได้อย่างน้อย สามสิบหก อารยธรรม ทีมนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยนอตติงแฮมของสหราชอาณาจักร คิดค้นวิธีคำนวณหาขอบเขตความเป็นไปได้ที่จะมีเอเลี่ยนทรงภูมิปัญญา ซึ่งสามารถติดต่อสื่อสารกับมนุษย์อยู่ในกาแล็กซีทางช้างเผือก โดยผลการคำนวณปรากฏว่า อาจมีอารยธรรมต่างดาวในระดับสูงทัดเทียมกับเราอยู่อย่างน้อยถึง สามสิบหก อารยธรรมเลยทีเดียว สมมติฐานในการคำนวณดังกล่าวตั้งอยู่บนหลักการที่ว่า สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาสามารถจะเกิดขึ้นได้บนดาวทุกดวงที่มีสภาพคล้ายโลก และเมื่อเวลาผ่านไปราว ห้าจุดห้า พันล้านปีหลังดาวเคราะห์นั้นก่อตัวขึ้น จนมันมีอายุเก่าแก่เท่ากับโลก วิวัฒนาการจะนำสิ่งมีชีวิตต่างดาวนั้นมาสู่อารยธรรมขั้นสูง จนสามารถติดต่อสื่อสารข้ามห้วงอวกาศได้เช่นเดียวกับมนุษย์หรือก้าวหน้ายิ่งกว่า ผลคำนวณตามหลักการดังกล่าวยังชี้ว่า สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่อยู่ใกล้โลกที่สุด อาจอยู่ห่างออกไปถึงราว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ปีแสง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เรายังค้นหาอารยธรรมต่างดาวไม่พบ เนื่องจากสัญญาณวิทยุที่มนุษย์เคยส่งออกไปนั้นเดินทางได้ช้าและมีพลังไม่สูงนัก ตัวอย่างเช่นสัญญาณวิทยุที่มนุษย์ทำการกระจายเสียงครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า หากส่งสัญญาณออกไปในห้วงอวกาศ ขณะนี้มันจะไปได้ไกลจากโลกเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีแสงเท่านั้น หากจินตนาการถึงห้วงอวกาศที่ไร้แรงดึงดูดโน้มถ่วง การที่นักบินอวกาศต้องใช้ชีวิตอยู่ในสภาวะเช่นนั้น รวมไปถึงการอยู่ในสถานีอวกาศที่มีความเร็วในการโคจรอยู่ที่ราว สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ร่างกายของพวกเขาเหล่านั้นจะได้รับผลกระทบ หรือมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ในปีคศสองพันสิบสอง องค์การนาซาได้เริ่มภารกิจพิเศษขึ้น หรือการศึกษาฝาแฝดที่มีคุณสมบัติเหมาะสม เงื่อนไขคือการคัดเลือกนักบินอวกาศที่มีฝาแฝดอายุเท่ากัน เพื่อให้ได้โครงสร้างทางพันธุกรรมเดียวกัน เติบโตและได้รับการเลี้ยงดูแบบเดียวกัน เพื่อให้เติบโตมาในสภาพแวดล้อมเดียวกัน จนในที่สุดก็ได้พบกับผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนทุกประการ สำหรับการทดลองนาซาจะส่งนักบินซึ่งเป็นฝาแฝดคนหนึ่งให้ปฏิบัติภารกิจอยู่บนสถานีอวกาศเป็นเวลาหนึ่งปี ส่วนฝาแฝดอีกคนจะยังคงใช้ชีวิตตามปกติอยู่บนโลก โดยตลอดหนึ่งปีขององค์ภารกิจจะมีการเก็บตัวอย่างของเลือด อุจจาระ และปัสสาวะของฝาแฝดทั้งคู่มากกว่า สามร้อย ตัวอย่าง การทดลองในครั้งนี้ นาซาได้แบ่งทีมวิจัยออกเป็นหลายๆทีม ทำการศึกษาในหัวข้อที่แตกต่างกันเช่น การสังเกตทางด้านสรีวิทยาและพฤติกรรม รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงในระดับโมเลกุล ที่สำคัญยังเป็นครั้งแรกที่มีการศึกษาเกี่ยวกับโอมิกในนักบินอวกาศอีกด้วย คำว่าโอมิกเป็นภาษาละตินหมายถึง องค์ประกอบโดยรวม หากนำมาใช้กับทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการศึกษาสิ่งมีชีวิต จะหมายถึงการศึกษาสิ่งมีชีวิตแบบองค์รวม ตั้งแต่ระดับสารพันธุกรรม ไปจนถึงกระบวนการคัดลอกรหัสพันธุกรรม การแปลรหัสพันธุกรรมออกมาเป็นโปรตีน และท้ายที่สุด คือ การศึกษาลึกลงไปจนถึงระดับสารชีวเคมี สารชีวโมเลกุลและสารเมตาบอไลต์ต่างๆที่เกิดในสิ่งมีชีวิต หนึ่งในคำถามที่พบมากที่สุดหลังจากภารกิจนี้สิ้นสุดลงก็คือ ฝาแฝดคนที่โคจรอยู่ในสถานีอวกาศ จะมีอายุน้อยกว่าคนที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกหรือไม่ เพราะตามทฤษฎีสัมพัทธภาพ นาฬิกาที่เคลื่อนที่จะเดินช้ากว่านาฬิกาที่อยู่บนโลก อย่างไรก็ตาม เนื่องจากความเร็วการเคลื่อนที่ของสถานีอวกาศมีค่าน้อยมากเมื่อเทียบกับความเร็วแสง ความเร็วในการเคลื่อนที่ของสถานีอวกาศมีค่าคิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วแสง ดังนั้น ความแตกต่างของอายุฝาแฝดทั้งสองจึงอยู่ในระดับไม่กี่มิลลิวินาทีเท่านั้น แต่สิ่งที่สร้างความแปลกใจอย่างมากให้นักวิทยาศาสตร์ คือ ความยาวเทโลเมียร์ของที่เปลี่ยนแปลงไปของนักบินอวกาศ กล่าวคือโดยปกติเทโลเมียร์จะสั้นลงตามธรรมชาติ เมื่อเราอายุมากขึ้นอัตราที่เทโลเมียร์สั้นลงเมื่อเวลาผ่านไป อาจได้รับอิทธิพลจากปัจจัยหลายอย่างได้แก่ ความเครียด การเจ็บป่วย โภชนาการ การออกกำลังกาย ความเครียดทางจิตใจ และการสัมผัสสิ่งแวดล้อม เช่นมลพิษทางอากาศ รังสีต่างๆ ดังนั้นความยาวของเทโลเมียร์จึงสะท้อนถึงพันธุกรรมประสบการณ์ และความเสี่ยงของแต่ละบุคคล และเป็นตัวชี้วัดที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพทั่วไปและความชรา ยิ่งไปกว่านั้น หลังจากจบภารกิจและกลับมาสู่โลก ความยาวเทโลเมียร์ของนักบินกลับสั้นลงอย่างรวดเร็ว และมีค่าคงที่ในอีกหลายเดือนต่อมา จนใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยก่อนเริ่มภารกิจ แต่นั่นหมายความว่า นักบินอวกาศมีความเสี่ยงที่จะเกิดการเจ็บป่วยได้มากกว่าปกตินั่นเอง ปัจจุบันดาวอังคารเป็นที่สนใจของนักดาราศาสตร์นักวิทยาศาสตร์และบุคคลทั่วไปมากกว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ เนื่องจากมีความคล้ายคลึงกับโลก และคาดหวังว่าอาจมีน้ำและสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่บนดาวอังคาร ดังนั้นมาลองทำความรู้จักกับดาวอังคารกันให้มากขึ้นกัน ในชั้นบรรยากาศของดาวอังคารมีความกดอากาศค่อนข้างต่ำ โดยเต็มไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไนโตรเจน สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนอาร์กอนและธาตุอื่นๆ รวมถึงออกซิเจนมีอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นมนุษย์อย่างเราจึงไม่สามารถหายใจได้เมื่ออยู่ในชั้นบรรยากาศของดาวอังคาร วงโคจรดาวอังคารรอบดวงอาทิตย์นั้นไม่ได้เป็นวงกลมรอบดวงอาทิตย์อย่างสมบูรณ์แบบ มันเป็นวงโคจรที่บิดเบี้ยวคล้ายลักษณะของไข่ไก่มากกว่า และนั่นทำให้ระยะทางระหว่างดวงอาทิตย์ถึงดาวอังคารหรือแม้แต่ดาวอังคารกับโลกมีระยะที่ไม่แน่นอน โดยระยะที่ดาวอังคารใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดคือ สองร้อยหก ล้านกิโลเมตร และไกลดวงอาทิตย์ที่สุดคือ สองร้อยสี่สิบเก้า ล้านกิโลเมตร ส่วนระยะที่ดาวอังคารใกล้โลกที่สุดคือ ห้าสิบสี่จุดหก ล้านกิโลเมตร และไกลโลกที่สุดคือ สี่ร้อย กิโลเมตร หากต้องการจะเดินทางไปเที่ยวที่ดาวอังคาร เราจะต้องใช้เวลานานแค่ไหน เป็นคำถามที่อาจจะตอบเฉพาะเจาะจงได้ยาก เนื่องจากขึ้นกับปัจจัยหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นระยะทางจากโลกถึงดาวอังคารที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบคงที่อยู่ตลอด หรือศักยภาพของยานอวกาศ รวมทั้งแผนการเดินทางด้วย อย่างไรก็ตามการเดินทางไปถึงดาวอังคารที่เร็วที่สุดคือ การเดินทางของยานมาริเนอร์ เจ็ด ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โดยใช้เวลา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด วันเท่านั้น หากมองภาพถ่ายของดาวพฤหัสบดีจะเห็นจุดกลมๆสีแดงขนาดใหญ่ อยู่บนแถบสีที่พาดดวงดาวอยู่นั่นคือ พายุหมุนที่รุนแรงบนดาวพฤหัสบดี มันตั้งอยู่ใต้เส้นศูนย์สูตรบนดาวขนาดใหญ่ดวงนี้ โดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตร และสูงประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตร มีความเร็วประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง จุดดังกล่าวนี้ถูกพบครั้งแรกในปีคศหนึ่งหกหกห้า และได้รับการยืนยันว่าเป็นพายุหมุนที่รุนแรง จากการทำภารกิจของยานวอยาเจอร์หนึ่งในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า แม้จะมีขนาดดาวที่ใหญ่กว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ แต่ขนาดที่ใหญ่และมวลที่มากรวมถึงลักษณะมันทำให้ดาวพฤหัสบดีเคลื่อนที่ได้เร็ว มันใช้เวลาเพียง สิบ ชั่วโมงหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบด้วยความเร็ว สิบสองจุดหก กิโลเมตรต่อวินาที ดังนั้นหนึ่งวันบนดาวพฤหัสบดีจึงสั้นกว่าหนึ่งวันบนดาวเคราะห์อื่นๆ อย่างไรก็ตาม ด้วยระยะทางที่ไกลจากดวงอาทิตย์มาก ดาวพฤหัสบดีจึงใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ยาวนานถึง สิบสอง ปีหรือ สี่พันสามร้อยสามสิบสาม วันของโลก ด้วยความเร็วในการหมุนรอบตัวเองของดาวพฤหัสบดีที่เร็วกว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ทำให้แกนกลางของดาวที่อาจประกอบไปด้วยไฮโดรเจนและโลหะเหลวเคลื่อนตัวไปด้วย และสร้างสนามแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ ซึ่งรุนแรงมากกว่าโลกประมาณ สิบสี่ เท่า สนามแม่เหล็กนี้เองมีส่วนทำให้เกิดรังสีอันตรายรอบๆดาวพฤหัสบดี และเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคในการสำรวจดาวยักษ์ใหญ่ดวงนี้ โดยทั่วไปแล้วแรงโน้มถ่วงหรือแรงดึงดูดระหว่างมวลจะมากหรือน้อยขึ้นกับมวลของวัตถุ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกที่ดาวพฤหัสบดีที่มีมวลมากกว่าโลกจะมีแรงโน้มถ่วงมากกว่าประมาณ สองจุดสี่ เท่า ซึ่งหมายความว่า หากชั่งน้ำหนักบนโลกได้ หนึ่งร้อย กิโลกรัม เมื่อไปชั่งบนดาวพฤหัสบดีก็จะมีน้ำหนักเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัม